สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ช่องนี้นะคะเป็นของ Pupe Signature ค่ะถ้าหากใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้เป็นครั้งแรกนะคะปูเป้จะพูดถึงเรื่องการจับพลังพระเครื่อง เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลและสิ่งลี้ลับและก็สิ่งที่เป็นสิริมงคล ทุกอย่างนะคะที่ปูเป้จะจัดทำแล้วแต่ที่ปูเป้จะรังสรรค์นะคะทีนี้ปูเป้คลิปนี้ปูเป้จะมาบอกว่าถ้าหากใครที่มีเคราะห์มีทุกข์มีโชคลาภไม่มีหรือ ช่วงนี้ ดวงตกหรือว่ามีเคราะห์กรรมหนักๆนะคะปูเป้จะบอกว่าวิธีที่สามารถทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์และอุปสรรคต่างๆนั้น ไม่ต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนหรือว่าของขลังจากวัดใดๆเลยนะคะสิ่งที่ปูเป้ทำบ่อยมากในช่วงดวงตกนะคะและทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ ซึ่งปูเป้นั้นน่ะทำมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะแล้วก็ช่วงไหนที่ดวงตกหรือว่ามีเคราะห์ ตรงนั้นนะปูเป้ไม่ทราบมาก่อนเลยนะว่าเป็นการทำแล้วมันจะดีขึ้น ในชีวิตเรานะคะนั่นก็คือการกตัญญูกับพ่อแม่นะคะแล้วก็ การเลี้ยงดูเอาใจใส่ซื้ออาหารซื้อของใช้ของกินให้ท่านนะคะตามแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรานะคะ แล้วก็หมั่นที่จะ ขออโหสิกรรมนะคะกับพ่อแม่เรากตัญญูให้มากๆนะคะกราบท่านนะคะก่อนออกจากบ้าน แล้วก็ อาจจะมีแบบบางคนอาจจะทำพิธีขอขมากรรมพ่อแม่ได้ก็ยิ่งดีนะคะ บุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะที่เราไม่สามารถที่จะ หาได้จากไหนก็คือพ่อแม่เรานี่เองค่ะพ่อแม่ถือว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกทุกคนนะคะ ตั้งแต่ ปูเป้ ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะปูเป้เป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่นะคะเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็เวลาที่เราจะคิดจะทำบุญส่วนมากแล้วว่าปูเป้มักจะทำบุญให้กับพ่อกับแม่ก็คือให้เงินพ่อแม่ใช้นะคะตามแต่กำลังทรัพย์ที่เรามีนะคะไม่ต้องให้จนแบบเราลำบากนะเพราะว่าพ่อแม่เขาก็ไม่ได้อยากได้เงินลูกหรอกนะคะแต่ปูเป้อยากให้มันมีความสุขภายในนะคะที่สามารถหาให้พ่อแม่ได้นะคะโดยที่ว่าไม่ต้องไปรบกวนท่านอันนี้มันเป็นผลพลอยได้ที่จะทำให้เราสุขใจนั่นเองนะคะและผลกรรมที่ติดตามมานั่นก็คือว่า จะทำให้เรานั้นน่ะไม่มีอุปสรรคนะคะ เพราะว่าเวลาพ่อแม่เราให้ของพ่อแม่ใช่ไหมคะ พ่อแม่ก็จะให้ศีลให้พรนั่นเองค่ะ ศีลพรที่ออกมาจากปากพ่อแม่นั้นนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าใดๆอีกค่ะ ยังไงแล้วก็ตามนะคะ สำหรับคนที่พ่อแม่ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ หมั่นไป กรวดน้ำให้ท่านนะคะ ถ้ามีเวลาก็กรวดน้ำให้ท่าน สำหรับคนที่พ่อแม่ยังอยู่ครบนะคะ ก็หมั่นไปเยี่ยมท่านบ้าง ถ้าหากว่าติดภารกิจหรือว่าทำงานที่อยู่ต่างจังหวัด โทรหาท่านบ้างนะคะ แล้วก็ หมั่นไปเยี่ยมบ่อยๆ ซื้อของไปเยี่ยมบ่อยๆนะคะ เชื่อว่าพ่อแม่นั้นอยากให้ลูกโทรไป แล้วก็อยากให้ลูกไปหาทั้งนั้นเลยค่ะ และผลที่ทำความดีแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ มันก็ส่งผลให้ปูเป้น่ะไม่ค่อยมีอุปสรรคหรอกค่ะ ถึงจะมีอุปสรรคนะคะ ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ อย่างไรแล้วก็ตามนะคะ ที่ปูเป้ได้ ยกมาพูดในคลิปนี้ก็เพราะว่าวันนี้ปูเป้ก็ซื้อของไปให้พ่อแม่เช่นเคยนะคะ แล้วก็สอบถามถึงสารทุกข์สุขดิบของท่านนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าหากเห็นเขาสุขภาพแข็งแรงดีเราก็ดีใจนะคะ แล้วก็หายห่วง แล้วก็กลับมาทำงาน ของเราปกตินะคะ เอาละค่ะ อย่างไรแล้วก็ตามนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ไม่ต้องไปหากราบไหว้พระที่ไหนนะคะ ที่ดังๆ พ่อแม่ของเรานี่แหละค่ะ ให้พรเราได้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ